สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bloodclown Gaming ขอบตาดำนะครับ ก็ วันนี้จะมาอีกสำนักหนึ่ง จะบอกว่าเป็นสำนักที่แบบ จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยาก มันง่ายแหละถ้าคุณมีเพื่อนหรือใครสักคนนะ เอ่อจะเป็นสำนักนี้นะครับ อันนี้ สำนักดนตรี แล้วสำนักนี้ต้องทำในโหมดออนไลน์นะครับ ซึ่ง ทันทีที่คุณเข้าโลกออนไลน์มา ให้คุณมาตรงนี้เลย ใกล้ๆกับไอ้ที่เราทำเฟซปลอมตัวแหละ เราก็จะมีเฟซตรงนี้นะครับซูมเข้ามา ตอนแรกถ้าอยู่ไกลๆจะไม่เห็นนะเดี๋ยวผมติ๊กออกก่อน จริงๆจงมองไม่เห็นอ่ะ นี่มองไม่เห็นใช่ไหมซูมเข้าไปใกล้จะมีเฟซ ก็คือไปดูตรงเนี้ยจะเจอผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมมันถึงยากก็ยากง่ายก็ง่าย ก็คือ เข้าไปเดินเข้าไปคุยเลยครับ แล้วเฟซนี้ผมก็ไม่มีวิธีเข้าไม่มีหน้าสำนักเข้าสำนักให้นะเพราะผมทำไม่ได้
师姐，你的琴声真是都听到了什么？
มันมันรู้วิธีทำแหละแต่มันทำไม่ได้
这首曲子，
เลือกตัวแรกไป
我听到了雨夜的雨中的竟是知音，想入梨园吗？
ปึ๊บ มันจะให้คุยอีกรอบ
规矩，我不喜欢一家。
谁来评判？
天下人，天下人，你的乐舞。
น่าจะเป็นคลิปที่สั้นที่สุดแล้วอะ
好。
等等，此曲。
ปึ๊บ
听说梨园鲜少出事，是因为个个都这般美貌，出了门总是惹麻烦的。
我也听说了，尤其是那万春姑娘，说是万千春色比不过她一笑。
เอ่ อ มันจะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยว จริงๆอ่ะคุณไม่ได้ตรงไหนก็ได้ แต่ส่วนมากเขาจะแนะนำให้ตรงนี้กันเพราะว่า มันตรงนี้คนน่าจะเยอะเพราะกิจกรรมหลายอย่างใช่ไหมกับอีกที่หนึ่งก็คือ ตรงนี้บ้านเกิดเราอะ ในโลกออนไลน์จะมีกิจกรรมเยอะเหมือนกัน ก็คือไปถึงปุ๊บกด นี่เลือกเพลงขึ้นมา ตัวนี้ปลดล็อกมาเยอะ เล่นเพลงไปเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนเพลงจบเลยนะ โอเค ก็คือ ให้เพื่อนมานั่งกดเราฟังเพลงแล้วพอตอนจบเพลงปุ๊บ ให้กดไลค์สิบครั้ง แล้ว หลังจาก กดไลค์เพื่อนกดไลค์ครบสิบครั้งใช่ไหมครับ
听说梨园鲜少出事，是因为个个都这般美貌，出了门总是惹麻烦的。
อ่า ให้กลับมาคุย กับคนนี้
我也听说了，
อีกครั้งหนึ่ง
尤其是那万春姑娘。
梨园武学殿长进一些，
ก็จะคือจะเข้าสำนักเลย อันนี้คือบอกให้กดไลค์นะครับ ให้ให้คนมากดไลค์เราตอนเล่นเล่นเพลงเสร็จ ทีนี้ผมจะทำตัวอย่างไลค์ให้ดูก็ไม่ได้อีก เพราะผมเดินหาไปทั่วแล้ว ไม่เจอใครเล่นเลยเพลงเลย เอ่อ ดูทั้งตรงบ้านเกิดทั้งตรงเนี้ย ผมหาคนไม่เจอ เลยไม่รู้จะทำตัวอย่างให้ยังไง ก็คือง่ายๆแหละ ก็ถ้ามีเพื่อนใช่ไหม เราก็มานั่งเล่นเพลง ปุ๊บ กด emotion มาอันนี้ เลิกเพลงเสร็จ ให้เพื่อนไปนั่งฟังจนจบก็ได้ แล้วกดไลค์ให้ได้สิบไลค์ พอครบสิบไลค์ปุ๊บ กลับมาคุยกับเจ๊ แค่นั้นแหละ ผ่านแล้ว เข้าสำนักแล้วครับ เพียงแต่ว่าสำนักตอนนี้จะเป็นเหมือนสำนักก่อนหน้าที่ผมทำไป สำนักนี้ จะไม่มี จะมีแค่ชุดให้ซื้อ แต่ไม่มีการอัปเกรดสำนักสำนักนะ ก็คือซื้อเข้าไปซื้อได้แค่ชุดครับ จะทำเฟส แค่นั้นแหละ โอเค เอ่อ ต้องขออภัยที่ไม่มีตัวอย่างในการเข้าสำนักนะครับ เพราะผมหาผู้เล่น ผู้เล่นอื่นไม่ได้จริงๆ แต่ว่าน่าจะเข้าใจนะ วิธีเนี่ย วิธีเล่นอะ โอเคครับ เพราะส่วนมากในที่ของคนจีนก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีตัวอย่างกันเท่าไหร่ เพราะว่า ได้แต่อธิบายส่วนมากอะ เพราะเขาหาคนไม่ได้ด้วยบางทีอะ โอเคครับ ตัวนี้ขอไปก่อนนะครับ เจอกันครับ